สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการมันไม่ใช่ของเล่นกับผม
ครับ
วันนี้เรามาทำอะไรครับพี่
เราจะมา ท้าทาย challenge กันนะฮะ หลังจากที่เคยมีคอมเมนต์หนึ่งแนะนำมาว่า พี่พี่ไม่ลองแบบว่าปิดตาแล้วทายดู ผมก็เลย
อืม
ถ้าจะปิดตาทายเฉยๆมันก็มันก็แค่นั้นอะนะ
อ๋ออ๋อ
มันก็เลยต้องมีการท้าทายกันนิดนึงนะฮะ ว่าถ้าใครที่ทายผิดล่ะ มันต้องมีบทลงโทษ
อืม ต้องแก้ผ้าวิ่งรอบอนุสาวรีย์
อันนั้นก็เสี่ยงข้อมากฎหมายอนาจารเกินไป เราจะไม่ต้องเสียค่าปรับ
อ๋อโอเค โอเค
ผมก็เลยเอาอะไรที่คิดว่ามันง่ายและเหมาะกับเราสองคนนะครับ ก็คือสายทอยอย่างเราก็แน่นอนต้องมาม่า จัดเป็นมาม่ารสเผ็ดคูณสาม บอกตรงว่าเคยกินคูณสองก็ครั้งเดียวเลิก ไม่เอาเออ
จริงเหรอขนาดนั้นเลยเหรอ
เพราะรู้สึกว่ามันมันคือจริงถามว่ากินได้มันกินได้นะ มันก็อร่อยประมาณนึงแต่คือครึ่งชามอ่ะมันคือความอร่อยเว้ย แต่ครึ่งหลังอ่ะมันคือความทรมาน
อืม
และใน challenge นี้แน่นอนครับ ห้ามกินน้ำ ห้ามกินอะไรทั้งสิ้นเลย
อ่ะจนกว่าจะครบ
จนกว่าจะครบ
โอเคงั้นเรามาฟังกติกาดีกว่า
ครับผม
กติกาคือเราจะปิดตาผัดกันทาย
อ่ะ ครับ
คนละสิบตัว
อ่ะ
ทั้งหมดก็เป็นยี่สิบคำเราจะใช้ผ้านี้นะครับผมเราไม่ปิดตาทั่วไปปิดทั่วไปแล้วโลกไม่จำ
อ่ะ โอ้โห มันธรรมดา มันธรรมดา
นี่ ถึงคนดูบอกว่าเอ้ยพี่มันมองเห็นว่ามันซีทรูอ้าวมันซีทรูจริงๆครับ
อ่า ใช่
แต่เราจะใช้สองชั้นครับผม
อ่ะแผ่นเดียวเนี่ยมองเห็น มองเห็น
มองเห็นหน้านี่ได้ไหม
เลขหนึ่ง เลขหนึ่ง
นี่เป็นไงล่ะ
นี่
ฟึบ เลขอะไร
เลขแปด เลขแปด
เอ้ยไม่ใช่เอาดิเอาจริงๆป่ะมองเห็นป่ะ
เลข ไม่เห็น
เออนี่ผมกำลังโชว์นิ้วอะไรอยู่
กูทายว่านิ้วกลาง คนอย่างมึงอะ
ไม่ไม่ได้โชว์อะไรเลย
เอาละ
อยู่เฉยๆนั่งอย่างเงี้ยนั่งดูอย่างเงี้ย ส่วนวันนี้นะครับคือการปิดตาเดาฟิกูอาร์ตคอมเมนไรเดอร์
ครับ ครับผม
เราก็จะแบบหยิบแค่ตัวนี่ครับนี่ข้างหลังนี่เต็มเลย
อ่า เออ
แล้วคือความยากของมันคือผมมีทุกตัวครับ
ครับหยิบ
นี่ขาดขาดขาดแค่บางตัว
อ่า
เออยิบยิบย่อยๆแต่แบบ ก็เยอะชิบหายแล้วเออก็เยอะชิบหายแล้ว
ก็ก็เป็นร้อยนะก็เป็นร้อยนะ มีข้อแม้ว่าขอเอาเอาเป็นไรเดอร์
อ่ะเท่านั้น
อ่ะจะจะไม่เอาตัวตัวร้ายตัวโกงปีศาจรถอะไรไม่เอา
ไม่เอารถไม่เอาเออไม่เอาใช่แต่คือพระเอกพระลงพระรองหยิบได้หมดเลยขอให้เป็นตัวคน
เออ อ่ะ ครับผม
อ่ะ มีกฎอะไรเพิ่มอีกไหม
ไม่มีแค่นี้เลย
มีสิ
เอาอะไรอ่ะ
สามารถคำได้แค่สิบวิโอ้โห
อ๋อ ใช่สิบวิเท่านั้นคำนานเดี๋ยวรู้
เป็นไงล่ะ สิบวิ เออคำนานเดี๋ยวรู้เดี๋ยวจับนู่นจับนี่มันก็รู้แล้ว
เออ เอ อ
สิบวิยังเผลอนานไปด้วยซ้ำ
<laughs>
เอาสองวิไหม
มึงสองวิแม่งแค่จับมาลูดปลื้ดแม่งหมดแล้วสองวิ
กฎกติกาคร่าวๆก็ประมาณนี้งั้นเราไปหยิบมาม่ากัน
ใช่ครับ อ่ะ เดี๋ยวไปเอามาม่าแป๊บนึง
เสร็จแล้วนะครับผม
ครับ
เป็นมาม่ายี่ห้อนี้นะครับลืมให้ดูตอนแรกนะนี่พี่ก้าวบอกว่าตอนแรกคูณสองนี่ก็กินแทบไม่ได้แล้วใช่ไหม
อ่ะ ใช่
นี่คูณสาม นี่ครับผมนี่เราดู ความแดง
นะฮะ กลิ่นแบบ อื้อหือ แทงคอเลยอ่ะ
แต่หิวว่าหิวว่านี่โอ้โหอยู่ใกล้ๆ
โอ้ย หิวหิวอยากกินใจจะขาดว่างั้นเถอะ มา เป่าก่อนเป่าเลย
เริ่มยัง เป่ายิงฉุบย่า
ใช่ ใครแพ้ปิดตา
ก่อนจ้ะ
เออ
หนึ่ง สองสาม
ทำไมต้องเป็นกูคนแรกวะ
มองเห็นไหม
ไม่เห็น
มองเห็นไหม
ไม่เห็น
โอเค นี่เลยครับผม ตัวที่ผมเลือกคือตัวนี้นะครับ นี่ครับไม่ยากไม่ยากไม่ยากนี่ผมหยิบง่ายครับผมว่าผมรู้สึกตัวแรกตัวแรกตัวแรก ไม่ยากไม่ยากไม่ยากเอาละยัง หนึ่ง สอง สามครับผม
เหนียวด้วย หืม หืม นี่เขาเบลอเลยตัวเบลอเลยวะเฮ้ย
หมดเวลา
เออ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  จี ที
ฮะ
จี ที
จี ที
เออ
เปิดเปิดเลยเปิดตาเลย
ไอ้เหี้ยเกือบแล้วเกือบแล้ว
โอ้ยขา ขาดไปเลขเดียวเอง
เออไอ้ซะเลย
จีโปแล้วผม
คือกูจับจับไหล่ตอนหลังมาจับเขาไงเฮ้ยเขาใหญ่เหี้ยแม่งมึง จี ที แล้วแบบไหลไหลไหลมนเออไหลมนต้อง จี ที
อย่างโอ้ยแล้วพี่กล้าหยิบตัวย้อมาแล้วผมจะเดาถูกไหมเนี่ย
ทำไมมันทำคำใหญ่ขนาดเนี้ย คือเรื่องเรื่องคือกลัวรู้รสชาติของมันแล้วไง
อร่อยอร่อยอร่อย
คำแรกมันอร่อยแล้วมึง
พี่ปราณีผมด้วยนะ
<laughs> แน่นอน ต้องป่านนี้มึงอยู่แล้ว
เชี่ยแม่งมองไม่เห็นอะไรจริงด้วยว่ะ
พร้อมยัง
ยากไหม
กระจอก
โอ้โอเค
กระจอกเฮี้ยๆเลย
เออ
สำหรับผมนี่นะครับตัวนี้นะฮะเห็นไหมครับ
ตัวอะไรอะพระเอกพระเอกพระรองพระเอกพระรอง
ง่ายง่าย พระเอกแน่นอน
เฮเซโชวะ
ผมเลือกมาพระเอกแน่นอน
เฮเซโชวะ
มึงยังไม่บอกกูขนาดนั้นเลย
เอ้าก็ต้องมีบ้างดิ
เต็มตัวนะครับเต็มตัวนะครับหนึ่งนองสองเดี๋ยวนะกดป้าไปเลย
ครับ โอ้โหโอ้โห โคตรยากอ่ะบ้าไปแล้ว โอ้คือผมรู้ว่าตัวอะไรอะ
มานี่หมด
คือผมรู้ว่าตัวอะไรไงแต่คือแต่คือเข้าใจว่ามันมีหลายร่างไงเข้าใจว่า
อ่ะ
ขอทายว่าโจ๊กเกอร์ คาเมนไรเดอร์โจ๊กเกอร์
เขียดถูกต้อง สัตว์หลอดไม่ต้องกินเฮ้ย ทำไมมึงทายตัวนี้วะ
เพราะว่าแล้วแรกคำคำเฮ้ยแม่งคาเมนไรเดอร์ดับเบิลว่ะชิบหายแล้วไม่กล้าแม่งลอกกูแล้วแต่ก็แบบเมื่อกี้เข็มขัดอ่ะมันมี memory อยู่ด้านเดียวไง
อ๋อ
ก็เลยแบบแล้วประเด็นคือ memory ด้านเดียว มันดันออกไซโคนด้วยไง
อ๋อ
ก็ก็ต้องมีอ่ะสักตัวหนึ่งอะ
แม่มันรอด เดี๋ยวต่อไปต้องพิมพ์ทีของกูบ้าง
ตัวนี้นะครับผมเลือก สวยนะตัวนี้สวยตัวนี้ผมก็ผมก็ชอบ พร้อมยังครับ
มาครับ
หนึ่งสอง สามครับ
โอ้ย โอ้ย อะไรวะ อะไรวะ
หมดเวลาครับ
เออมันมีสองตัวไงมันมีสองตัวเออ
<laughs> รู้รู้รู้
แต่ถ้ามึงหยิบมาต้องเกมเดอุส
โอเคเปิด
ไอ้สัสเลยคือในหัวแม่งไม่มีโคโนสกับเคมเดอุสไงแม่งแต่แม่งเสียงเหมือนกันไง กูก็เอ้ยมันคงไม่เอาโคโนสหรอกเหี้ยมันง่ายไป ไอ้ ไอ้เหี้ยตักไปเองด้วยชิบหาย
มด มด มดแดงมันยากอ่ะมันย้อมอ่ะจริงๆแล้วมันย้อมแค่สีเลยนะ
เออ เออแค่สีเลยทุกอย่างแม่งเหมือนกันเลยคือถ้าเออถ้าแม่งถือโล่ถือดาบซะหน่อยดิเออ
เหมือนเดิม เออเออผมว่าผมว่าเพื่อความรวดเร็วไม่ต้องเก็บก็ได้วางไว้เลย
เหรอ
เที่ยวหน้าพิการแดงแล้ว
เตรียมตัวนะนี่นะครับสำหรับผมนะครับครั้งนี้
ครับ ไหนหมุนให้คนดูดูให้ดูยัง
อ่านี่นะฮะนี่นะอ่า
ตัวอะไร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 
ฮะ ปลาเอกปลาเอก
พระเอกเลยพระเอกอะ
เออปลาเอกแน่นอน
พระเอกอะ
เออปลาเอกเลยน้องบ่าวเอ้ยเตรียมตัวนะ
อ่ะ อ่ะ
หนึ่งจอกปั๊บไป
ไหน เชี่ยยาก ยาก ยาก เชี่ยตัวเหี้ยเนี่ย
มา อ้าวเริ่มถ่าย
โอ้โหตัวอะไรวะเนี่ย
หมดเวลาแล้ว
อากิโตะสตอม
อ้าวเปิดมาดูเปิดมาดู
เกือบถูกไอ้เกือบถูกนะอากิโตะสตอมก็สีสีเหมือนกันไง
อ๋อ
โอ้ย
เชิญ
ตอนแรกก็ว่าอยู่อากิโตะอากิโตะแม่งต้องหลักสนับไหล่มันต้องแบบนี่มันต้องมีแหลมเออแต่ว่า
อ่ามันต้องมีแหลมขึ้นมาข้างหนึ่งใช่ไหม อ่าอร่อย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 
ม้วนเองเลยอ่ะอ๋อเลยนี่โอ้
นี่แหละนี่แหละนี่น้อยกว่าที่กูกินคำแรกอีก
ครับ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 ไม่ยากไม่ยากไม่ยาก
อร่อยอยู่คำแรกอร่อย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 คำแรกอร่อยอ่าฝากไปเก็บฝากไปเก็บ
วางแล้วโอ้ เผ็ดจริงๆ
อย่างเงี้ย อร่อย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 
โอ้เรานี่ไม่ปราณีอะไรกันเลยนะครับ ผมใบ้ให้ผมผมใจผมผมสงสารพี่ผมไม่ให้ว่าตัวเนี้ยมันมีสีเหลืองด้วย โหไม่งั้นผมใจดีขนาดไหน อืม โอเคครับผมพร้อมนะครับ
มันมีสีเหลืองด้วย
มันมีสีเหลืองมันมีสีเหลือง หนึ่งสองสาม
อืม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 อุ้ย double อุ้ยไม่ใช่ double เฮียเขาแชร์ขนาดนี้
หมดเวลา เหี้ยโคตรยากครับผมพร้อมตอบนะครับกดแล้วครับผม
นะ เขาแม่งแฉก
แปดเก้า
ไหลแม่งแหกเยอะๆ
เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สองหนึ่ง หมดเวลา
อ่าอากิโตะฮินิตี้อะ
เปิดครั
ไอ้ซ่า
บ
มันมี
ทำไมถึงไม่ได้ตัวทรินิตี้
เขามันแฉกแล้วไหลมันตั้งขึ้นอย่างนี้ไง
อ๋อ ไอ้เหี้ยไม่โคตรยากอ่ะ เดี๋ยวผมคุมคุมรอยผมผมสงสาร เอ้ยเดี๋ยวใกล้เสร็จยังมั้งเนี่ย
นี่กูเพิ่งคนละสองตัวเองนะมึง
สามแล้วไม่ใช่เหรอ
เอากูสามเออเนี่ยตัวที่สามของมึงแล้ว
เราเปลี่ยนเป็นเราเปลี่ยนไปแค่ห้าตัวไหม
โอ้โหโคตรโคตรพระเอกเลยโคตรพระเอกเลย
ฮะ
บอกเลยว่าโคตรพระเอก
พระเอกหรือพระรอง
นี่นะ โคตรพระเอกเลยแหละ
ซีรีส์อะไร
ฮะ
ซีรีส์อะไร
เอ่อซีรีส์ซีรีส์อืม นั่นไหนซีรีส์อะไรวะอ่ะเริ่มเลยดีกว่า บอกใบ้ให้ว่าในร่างกายมันนะนะมีสีแดง
เฮ้ยเออ
หนึ่งสองจองไป
อ๋อโอ้ยอ๋อรู้เลย รู้เลย
อ่ะหมดเวลา ไปลุย
ผมไม่รู้ชื่ออ่ะ
อ้าว
ผมไม่รู้ชื่ออ่ะ
อ่ะ
ผมอธิบายได้ไหมมันคือตัวอะไรอ่ะ
อ่ะอ่ะไหนลองอธิบายสิ
มันคือ drive แต่ว่าเป็น drive สีดำแล้วก็เป็นตรงกลางล้ออ่ะมันเป็นสีแดง
อ๋ออ่ะเปิดมาดู
โอ้ย โอ้ย แต่มันแต่มันมีนะ
มันมีมันมีมันมี
แล้วไอ้ตัวนี้แม่งย้อมสามสี่สีอ่ะ โครงเดียวกันเลย
เกือบแล้วกลัวเกือบหยิบตัวนั้นมาแล้ว
เอาจริงเหรอเออมันมันมีสีทองมันมีนี่ครบเลย
เออแต่แบบ ใช่แต่แบบเฮ้ยไอ้เหี้ยตัวนี้แม่งชื่อแม่งเรียกยากว่ะกูก็เลยหยิบตัวนี้มาชื่อมันเรียกง่าย
แนะนำนะสำหรับคนชอบกินเผ็ดนะอร่อยอร่อยอร่อย แต่ถ้ามีน้ำตอนนี้จะอร่อยมาก หนึ่ง สอง สามครับ
เออโอ้ยอะไรเนี่ยอะไรเยอะแยะเนี่ย อุ้ยมีธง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 โอเคตอบได้เลย ตอบได้เลย
อ่ะ
ไอเมลอนคาชิโดกิ
เออ
ไม่พอมีธงแม่งเริ่มง่ายแล้วไง
เออไงบอกว่าง่ายตัวนี้ง่ายโถ
โอ้ยพอจับเขาปุ๊บรู้เลย โอ้ยกูหลอนแล้วกูหลอนแล้ว
เดี๋ยว เมื่อกี้โคตรง่ายเลยจริงๆผมน่าจะเอาดึงธงออกเมื่อกี้
อ่าเนี่ยกูก็จัดให้ง่ายให้เลยนะครับสำหรับตัวนี้ง่ายเยี่ยเยี่ยงับนะ นะ ใครก็ทายถูก
พระเอกพระรอง พระเอกพระรอง
ฮะ
พระเอกพระรอง
อ่าพระรองอ่ะเอาใบโหใจดีมากเลยนะใจดีมากเลยนะ
โอ้โหโอ้โห แหมพระรองเรื่องหนึ่งหลังๆมันก็มีตั้งสามสี่ตัว
ถึงขั้นบอกว่าพระรองนะครับเตรียมตัวนะครับพร้อมนะครับ
ครับ ครับ
ป๊าดอ่าไป
อ๋อโอ้รู้เลยตอบเลยแต่แม่งไอ้เสือกมีสองสีแล้ว
อ่ะ <laughs> เตรียมตัวอ้าวเอาหมดเวลา
เบิร์ดโปรไทป์
อ่ะเปิดมา เอาชู <laughs> ใช่เดี๋ยวเพราะเบิร์ดตัวธรรมดามึงใส่คลอเซ็ตอยู่อ่ะ
อ๋อจริงเหรอ
เออกูก็เลยต้องเอาตัวนี้
ลืมมะเนี่ยลืมมะเนี่ย เพราะตอนแรกเบิร์ดเบิร์ดเอ้ยแต่แม่งต้องมีสักอย่างหนึ่งแหละเออแต่ผมไม่ได้
มึงรู้ได้ไงว่าเป็นเบิร์ดรู้ตรงไหน
เมื่อกี้จับไหล่ตรงนี้ จับไหล่ตรงนี้
อ๋อ
แล้วจะได้ว่าเบิร์ดมันจะเป็นกลมๆ
เออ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 มันมีก้อนกระจะปองอยู่
เออ ใบให้ มันมีสีเหลือง
เอาแยะ
ใบให้อีกป่ะอยากได้คำใบอีกป่ะผมสงสารพี่
อ่ะ โอ้ก็ดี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 
อ่ะ มันมีผ้าคลุม
อ๋อมันมีผ้าคลุมด้วย
หนึ่ง สองสาม
เฮ้ยอะไรอ่ะอ๋ออ๋ออะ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  เอาเอาให้ชัวร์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 
หมดเวลา
อะดุก
เออ ถูกถูกถูก เพราะตอนแรกตอนแรกบอกเฮ้ยมันเป็นสีน้ำเงินเดี๋ยวพี่รู้เลย
ตอนแรกอะ ตอนจะค้ำตอนค้ำอะค้ำอะเฮ้ยเฮ้ยปีปีไอปีงี้ไอปีงี้กูนึกมาเลย เลมอนเลเลมอน
เออเออเออ
เลเลมอนไม่มีสองตัวเลยต้องมาจับหัวพอจับหัว
เออไง
น่าจะใช่เว้ยน่าจะใช่เว้ย
คำจนมือกูหลุดเลย
และสำหรับผมนะครับก็คือนี่นะฮะนะครับ ท่านทานท่านทานตัวนี้นะฮะ ใบ้ให้ใบ้ให้
ว่า
ว่า พระเอก
ฮะ
มีสีดำ
ฮะ
เออพระเอกมีสีดำนะเตรียมตัวพร้อมนะครับป๊าบไป
อ่ะ เอาอีกที่เข็มขัดหลุด
สามสองหนึ่งเอาโบดปล่อย
เฮีย
ลุย
อ่าซีวิสาด
อ่า
ตัว ตัว เอ้ย
หนึ่งศูนย์หมดเวลา
water water
ฮะ
water
อ่ะเปิดเปิด ไอ้ดู อันนี้มึงเดาเลยไหมเนี่ย
เดา แต่รู้รู้ในใจว่าไม่กล้าไม่อยู่พระเอกวะหรอก อยู่แล้ว
ตอนแรกกูจะหยิบอยู่แล้ว
จริงเหรอ
เออกะว่าไม่มันจะต้องคิดลึกแน่เลยหยิบพระเอกนี่เหรอวะ
เออ
ก่อนเลือกกูเอามือถูก่อนเลยอันไหนที่มันผิวสัมผัสใกล้ๆกันวะ
ผมขอยากหน่อยนะ
มามาเลย
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะใบ้ให้ มันคือการ ผสมผสานนี่ใบ้แค่นี้ หนึ่ง
คำใบ้ไม่ได้ช่วยเยี่ยเลย
<laughs> ผสมผสานไงนึกเลยอะไรผสมผสานอ่ะ
อ่าอ่าเอาเอาผสมผสานผสมผสาน
หนึ่งสองสามครับ
หืมหืมหืมอุ้ย อุ้ย
คำผิดคำผิด เขาหักขึ้นมาอย่าอย่านะ พ่อ
ไอเนี่ยไรเดอร์มาร์กอะล่างล่างที่มี ไอเฮียมาร์คมาร์คแม่งมีหลายร่างด้วยชิบหายแล้วมาร์คฮีทมาร์คฮีท
ฮะ
มาร์คฮีท
อ่ะเปิดมา
ไอสัตว์มาร์คฮีท เฮ้ย
เอ้ย ผมแบบผสมผสานฮีมันไม่ผสมผสาน
ก็มันก็ผสมผสานกับไอ้นี่ไง
ฮะ
ไดกับมาร์กไง
อ๋อเหรอผมไม่รู้
เออ
โอ้นึกว่าจะนี่ไงผสมผสานไงเชสเชส
มันผสมผสานทุกตัว
คนหยิบมาก็ไม่เคยดูใช่ไหม
โอ้โห แม่งเอ้ย ลำบากตรงนี้แหละครับลำบากลำบากตรง
คำเล็ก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 ขอคำคำเล็กคำเล็กไม่ต้องเยอะ
ลำบากตรงไอ้คนหยิบแม่งก็มันก็ไม่รู้เลยเอาจริงๆว่าบางทีแม่งไม่รู้ชื่อเลยบางตัวก็ไม่เคยดู
เออบอกแล้วเก็บเพราะชอบเก็บเพราะชอบ
ผมกลับมาแล้วครับ
ใบใบของความใบ
นี่นะฮะ
ใบใบใบ
ใบ้ให้เลยว่าพระเอก
โอ้โหอีกแล้ว
อ่าพระเอกและมีสีดำ
โอ้โหสีดำอีกแล้ว
เป็นไงเหมือนคอนเซ็ปต์กูเลยพระเอกและสีดำเต็มตัวนะครับหนึ่งนองสองสามไป
เออ โอ้โหเชี่ย เชี่ย
เก้าหมดเวลามาหยุดหยุดหยุดอ้าวเริ่มตอบครับ
เชี่ย เชี่ยตัวเหี้ยอะไรวะเนี่ย ไม่รู้เลยอ่ะพระเอกจริงเหรอเนี่ย
พระเอก
จริงเหรอ
เออ อ้าวต้องตอบแล้ว
คาบุโตะ คาบุโตะ
อ้าวเปิดมาดูเปิดมาดูเปิดมาดูเออดู
ก็แย่แล้วมันไม่ใช่อยู่แล้วอ่ะ ดาวคาบุโตะว่าจำได้ body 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 รุ่นเก่าไว้ body รุ่นเก่าไว้ เมื่อตอนแรกผมนึกว่าเป็นเป็นคิกกับพันด้วยซ้ำ ชิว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 เดี๋ยวไม่มา นี่นะครับผมตัวที่ผมเลือกนะครับผม ใบว่าอะไรดีวะ มีสีทอง
คำใบ้มึงแต่ละอย่างนะ ไม่ได้ช่วยอะไรกูเลย
เว้ยโหสีทองพี่ก็นึกดิไรเดอร์ตัวไหนเฮ้ยมีสีทองบ้างอะไรเงี้ย หนึ่ง สอง สามครับ
โอ้โหเข็มขัดที่อะไรวะเนี่ยเป็นทางเนี่ย เอ๊บอันนี้เฮ้ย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  เฮ้ยนะโค้งโค้ง
เฮ้ยหมดเวลาแล้วเลยมาตั้งสองวิ
เฮ้ย เฮ้ยนะเข่าโค้งโค้งนั้นไหลไหลมันพลาดอย่างนี้
สามสี่ห้า
บีดไฮเปอร์
เออ ทายถูกได้ไงวะ ตอนแรกเออตอนแรกผมจะบอกสีน้ำเงินแต่สีน้ำเงินน่าจะง่ายไป
ตอนแรกอ่ะมันเอะใจแบบไอ้เข็มขัดอ่ะไม่รู้แต่แบบ
นี่เหรอเข็มขัดดูไม่รู้อ่ะเข็มขัดมาเป็นบานประตูไง
เฮ้ยพอกูไม่ได้จับเป็นบานกูจับเป็นแท่งไงแล้วกูบอกเฮ้ยมันมันใหญ่ๆวะแต่มันมาเอะใจตรงนี้นี่ไหลเป็นแผงมันมีมันมีไม่กี่ตัวไอ้ไหลเป็นแผงข้างหน้าอย่างเงี้ยเดนโอแต่พอพอคำหัวหัวไม่ไม่ใช่เดนโอเว้ย
อ๋อ อ๋อ ตอนแรกผมจะใบ้ให้ว่ามีมีนี่เหมือนซูเปอร์วัน
มีผู้ เออมึงใบอย่างนี้ดิ
ฮะ
มึงใบอย่างนี้ดิ
ง่ายไปไง
ไอ้เหี้ยแล้วใบสีทอง
โคตรเผ็ดเลยว่ะ
นี่นะครับเป็นตัวที่ผมเลือกมา เนี่ยครับอะซึ่ง
ใบใบใบ
มันง่ายมากเลยใช่ไหมครับคุณผู้ชม
ง่ายเหรอ
ครับผม
ใบใบ
บอกเลยว่าคอนเซปต์กูแน่นอนว่าต้องเป็น
พระเอกสีดำ
ฮะพระเอกแล้วมีสีดำแต่ใบให้เพิ่มว่ามันมีสีแดงด้วย
อีกแล้ว พระเอกดำแดง
นอกจากมีสีดำแล้วมีสีแดงด้วย
มันก็มีอยู่ไม่กี่ตัวนะมันก็มีอยู่ไม่กี่ตัวนะ
เตรียมตัวนะครับเตรียมตัวนะครับป๊าดไป
มันก็มีอยู่ไม่กี่ตัวนะ เอาไอ้เชี่ยอะไรหลุดมาเนี่ย
หมดเวลา หมดเวลา เตรียมตัวเอาตอบ
อเมซอนอัลฟา
ฮะ
อเมซอนอัลฟา
อ้าวเปิดมาดูได้เลยครับ โอเมก้า
เชี่ย
เกือบแล้วเกือบแล้ว
โอ้ เนี่ยบอกดำแดงนะ
อ้าวมีสีแดงป่ะล่ะมีสีดำป่ะล่ะ
ตอนแรกอเมซอนอเมซอนอยู่แล้วอเมซอนอเมซอนรอออกแดงโอ้ยอัลฟา ไม่รู้จะใบ้อะไรเลยอ่ะมันง่ายอ่ะ มันง่ายเกินไปอ่ะ
ใช่เหรอ
อืม ไม่ผมว่าไม่ต้องใบ้ยังได้เลยผมว่าพี่รู้อยู่แล้ว
อะไรทำให้มึงมั่นใจขนาดนั้นวะ
อ่ะเดี๋ยวผมผมขอด้วย ผมรู้ว่าผมใบ้ได้ป่ะ ผมใบ้ไม่ได้ป่ะ ใบ้เนี่ยผมละใบ้ไงละ คำใบ้คือมันง่าย เอายัง
พระเอกวะเนี่ย
มันง่ายไงผมไม่ใบ้ผมไม่บอกอย่างอื่นผมบอกมันง่ายหนึ่ง สองสามครับผม
นี่อะไรเนี่ย อะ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  อะ
หมดเวลา
มึงบอกมันง่ายป่ะ
ง่าย
แต่มันมีสองตัว
ใบให้มันแม่งมีสามด้วย
ฮะ
ห้าสี่
เอ่อ
สาม
เกนโบ
สอง หนึ่ง
ไอสัตว์เอ็กเซ
ง่ายไงก็บอกว่าง่ายไง
ก็กูถามแล้วพระเอกหรือโกงมึงก็ไม่บอกกู
เอาก็บอกพระเอกก็รู้ดิ
เออกูคิดเยอะไปเองไง
ง่ายอะบอกว่าง่าย ไม่ยากไม่ยาก
เอ้ย ไม่มากูก็อร่อย
สองสี่
บอกใบ้ได้แค่ว่า ง่ายมาก
โอ้โหลอกนี่ว่ะ
เผ็ด
เผ็ดมากครับ
อืมใบ้ให้เพิ่มว่าเผ็ด
เออง่าย
เตรียมตัวนะครับปั๊บไปครับ
โอ้ยโอ้โห
อะไรหลุดอีกแล้ว
รู้เลย
สามสองหนึ่งมาครับ อ่ะตอบ
ไก่หมู
อ่ะไก่มุ
บัตร บัตรออเรนจ์
อ่ะเปิดมาดูครับ แล้วทำไมมึงถึงคิดว่าเป็นบลัด
ก็พี่ไม่เอาพระเอกมาให้อยู่แล้ว
เห็นว่าง่ายปะล่ะ
เนี่ย
เออเพราะมึงรู้ว่ากูไม่หยิบพระเอกไงกูถึงไม่หยิบพระเอก
เออพี่จะลอกผมไงพี่ก็จะบอกว่าโอ้ผมก็บอกเกมโมพี่บอกอ้าวง่ายง่ายง่าย
แต่
ไม่ให้ว่า มีสีเขียว พร้อมยังพี่
มา
หนึ่งสองสาม
มีสีเขียวความหัวให้กูอีก เฮ้ยเฮียอะไรหรอวะ นี่
มือ
เขาเขาเนี่ยเขายาวแหลมแหลมแต่เสือกมีไหล
หมดเวลา มือมือหลุดอีกแล้ว มือหลุดอีกแล้ว
เนี่ยอะไรวะไอ้เหี้ยแล้วไหลแม่งอย่างนี้แม่งมีสองตัวอีกชิบหายแล้วอ่าอ่าอ่าเซโด
ไอ้โอ้โหรู้ได้ไงวะ
ฟุก
โอ้โห
ฟุกไอ้เหี้ยฟุกเพราะมันมีเซโดกับแจนะแม่งฟุก
โอ้ เอาจริงนะไม่คิดว่าพี่จะเดาได้ด้วยซ้ำแบบว่าไม่คิดว่าเดาว่าเป็นไอเนี่ยสักตัวนึงเลยอะ
ตอนแรกมันเกือบแบ็คแล้วเพราะแต่มึงบอกสีเขียวไง
อ๋อเหี้ย
กูก็เลยเฮ้ยพอเขียวปุ๊บไม่ใช่แล้วแต่แม่งเสร็จมันก็ยังเหลือสองตัวอยู่ดี
ง่ายง่ายง่าย ง่ายไปง่ายไปง่ายไป
สำหรับผมนะครับอ่าฮะเอเฮโอโหละคือละครับ <laughs> นี่นะฮะพร้อมนะครับ
ใบอะใบอะใบ
อ่าใบนะฮะ ใบนะฮะ เลอเลิศ
โอ้โห
เตรียมตัวนะครับ
ไปครับ โอ้ รู้เลยเดนโอวิงฟอร์ม
เอ้ยรู้ได้ไงวะ
จับตอนแรกแรกนี่เดนโอไหลเดนโอไหลเดนโอชัวร์แล้วก็จับนี่ไงปึ๊บโอ้โหรู้เลย
อ่า อ่า
แล้วพี่บอกเลยเลิศด้วยแหละเออมันแบบชี้
<laughs>
ตัวนี้นะครับผม อ่ะพร้อมนะครับ
ครับอ่ะคำใบ้เป็นไง
<laughs> หรือว่าจะไม่เอา สุดยอด
<laughs>
หนึ่ง สองสามครับผม
เฮ้ยเฮ้ยมีแง่งๆตรงขาด้วย ป้าป้าเป็นแท่งๆอย่างเงี้ย ทำไมแขน
หมดเวลา
สุดยอดด้วยเดี๋ยวนะแขนนี้อ่าอ่าอ่าซุปเปอร์ทาโทบะ
โถยง่ายไปอ่ะโถ แต่ก็เดายากเลยนะ
ต่อได้ตรงเข็มขัดแล้วไงรูดเข็มขัดเฮ้ยโอ๊ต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 ไหนวะ
เออโอ๊ตโอ๊ต แต่แม่งเสือกนี่ไงครึ่งครึ่งกลางกลาง
เออตอนแรกโอ๊ตใช่ป่ะโอ๊ตจับไหลแหลมหัวนกถาจาดอกูเลยรูดมามือปั๊บอ้าวไม่ใช่เฮ้ย เกือบแล้ว
เนี่ยเอ้ยง่ายไปอ่ะโถ่เอ้ย
อ้าวอันสุดท้ายแล้วนะครับ
โอ้สุดท้ายเดี๋ยวผมต้องคิดก่อนผมต้องคิดผมต้องเอาตัวยากๆโคตรยาก
มึงอะหมดสิทธิ์แล้ว
ทำไมอ่ะ
สิทธิ์สุดท้ายอยู่ที่กูนี่ไง
ทำไมอ่ะ
ก็ตัวที่สิบแล้วไง กูเป็นคนไทยคนแรก
อ๋อเอาที่เมื่อกี้ตัวท้ายเหรอ
เออ
โอ้
หมดโควต้าแล้วเออ
ย โอ้
ผมนะนี่คือตัวปิดเกมนะครับ ไอ้พร้อมนะฮะ เอาคำใบ้ไหม
เรา
เอ่อ
เสียเปรียบว่าเมื่อกี้ผมนึกว่า
ปิดตำนาน
ผมนึกว่าตัวสุดท้ายยังไม่ถึงสุดท้ายเนี่ย
ปิดตำนานนะครับเตรียมตัวนะครับปั๊บไปครับ
ปิดตำนาน ปิดตำนาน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 โอ้โห เชี่ยตัวเหี้ย
หมดเวลามาครับ ไปครับถ่ายครับ
ปิดตำนานเหรอ ตัวบ้าเลยวะ
หมดเวลา
มัน มันดูไม่ออกเลยอ่ะ
ต้องถ่ายแล้วต้องถ่ายแล
อันนี้เหมือนไอ้ตัวไอ้โชว์โชว์โชว์ท่าเลยที่จับแล้วไม่รู้ว่าตัวอะไร
้ว
มันมนมนอ่ะปิดตำนาน
เอาหมดแล้วเร็วเร็วต้องถ่ายแล้วเร็วเร็วไม่งั้นกินเลยกินเลยยอมแพ้กินไปเลย ต้องกินแล้ว
แบล็ค
ต้องกินแล้วอ่ะเปิดมาดูเลย
แบล็ค
อาร์ เอ็กซ์
เชีย
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
โอ้ย โคตรแค้นอ่ะ
ตอนแรกกูก็นึกว่ามึงเกือบรู้แล้วผมมันต่างกันนิดเดียวจริงสองที่ต่างนิดเดียวจริง
เออ
ตาตรงแบ็คเข็มขัดมันจะนูนๆกว่าและเขามันจะห่างกว่านี้ไอ้นี่เขามันจะลู่กว่า
ใช่ ไม่แต่เมื่อกี้เร็วมากไงรู้สึกว่าเออแบบรู้สึกมันมันมนมนมันมนมนไปหมดเลย
เอาจริงกูว่าไอ้พวกเกี้ยงๆเนี่ยแม่งถ่ายยากเหี้ยเลย
อือหือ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 รีบปิดรายการก่อนแบตก็จะหมด
ครับ
ยาวนานเหลือเกินชอบคอนเทนต์อย่างนี้ challenge อย่างนี้ยังไงลองคอมเมนต์ดูครับ
ใช่ครับ
ครับถ้าเกิดเห็นชอบเห็นเราทรมานแบบไหนยังไงลองคอมเมนต์ดู
อ่าใช่นะฮะ
ถ้าเราไหวเราจะมาเล่นให้ครับ
ครับผมและแน่นอนนะฮะก็ทุกคนก็ได้รู้แล้วว่าพวกเราสองคนไม่ได้เก่งกาจที่เลย
ยากมากครับผม
ครับ
ครับผมยังไงอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กับช่องครับผม
ครับกดสั่นกระดิ่งแล้วก็แชร์ไปเยอะให้โลกใบนี้รู้ว่ามีรายการแบบนี้นะครับ
ครับผมไปลอง
ครับรีบไปครับกูจะกินน้ำลองกินดูลองกินดูคูณสามสุดยอดสุดยอด
ไปลองกินดูลองกินดูลองกินดู คูณสาม ครับอย่าไปกินคูณสองนะคูณสาม
เออคูณสามไปเลยครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ไปกินน้ำกินน้ำไป
นี่เราปิดนี่เฮ้ยเดี๋ยวนะเราจะโดนเซ็นเซอร์ว่ะ
ใช่อย่างเงี้ย
เอาเหมือนที่เหมือน ไอ เอส ไอ เอส อ่ะ
ว่าตลกตลกเขาก็เล่นอย่างนี้คุมผ้าแล้วกินเลยเออ
อ๋อเหรอ อ๋อ ไอ้เหี้ยแบบไม่เหมือนโดนแบบนี่ นี่นะครับผม เปิดผ้าเลยครับ
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวมึงเราคุยกันถึงว่าเราเอาพระเอก
ฮะเราไม่เอาพระเอก
ไม่เราเราเอาไรเดอร์
ก็ไรเดอร์ไง
นี่ไม่ใช่ไรเดอร์
อ้าวนี่มีอะไรอ่ะ
นี่นี่ตัวโกงไม่ใช่ไรเดอร์
อ้าวแล้วแล้วก็มันคือคอนไรเดอร์ไง
อะมันไม่ใช่ไรเดอร์
อ้าวแล้วนี่คือเรียกว่าอะไร
นี่ตัวโกง
ตัวตัวโกงก็เป็นไรเดอร์เหมือนกัน
ไม่ใช่ในดิสในสารานุกรมก็ไม่ใช่ไรเดอร์
อ๋อต้องลึกขนาดนั้นเลยเหรอ
เออ
ก็คือเอาไรเดอร์คนร้ายได้ไหมไม่ได้
ได้ขอแค่เป็นไรเดอร์อะ
อ๋อ
ไรเดอร์จะแปลงร่างด้วยเข็มขัด
เชี่ยตัวนี้กูยังไม่รู้ชื่อเลยซ้ำ
อ้าวมึงยังไม่รู้ชื่อแล้วกูแล้วเนี่ย
<laughs> เอาเนี่ยไม่เคยรู้ชื่อเลยซ้ำ
ไอตัวเมื่อกี้มึงรู้ชื่อเปล่าวะ
<laughs> รู้เฮลโบร
อ๋อ
แล้วพี่ให้ผมพูดอะไรผมก็เลยออกมาใหม่เนี่ย
เอาไป โอเคเอาแล้วมาเลย